ขึ้นบ่ขึ้น
กูไม่คืน
บ่ขึ้นตาย
เฮ้ย
มึงสิต้องตาย
และแล้วการต่อสู้ในแบบฉบับของจาพนมก็ได้เริ่มขึ้น
ลูกน้องจัดการ
เออ
เฮ้ยฮ่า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  ยาฮ่าฮ่าฮ่าว้า ยา
โอ้ย
โอ้โห
รู้จักเขาหรือเปล่า
ใคร
เขาจะมาทวงองค์บากคืนสู่วัดหนองประดู่
เฮ้ย
รู้จักหรือเปล่า
ใคร
ใครวะ
จาไง
จาอะไร
จาลีดอุดร
ผู้ใดเขาสิเว้าจังใดก็สิเว้าไปใส่นี่ก็จะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
จา
จาอะไร
จามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจา จาไม่ใช่ มันคือไอ้บุญทิ้ง
โอ้
โอ้ต้องขออภัยด้วยวันนี้พระเอกของเราอาจจะเหมือนไปสักนิดหนึ่ง นะฮะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ลาวไม่ใช่ชนบทนะเขาเป็นคนกรุงเทพแต่จะดูแต่งแล้วมันเหมือนลาวไปหน่อยนึง
อ๋อ ไม่ไม่ใช่ลาวใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่เหรอ
ครับ
เลิกงานชวนแดกแต่ร้านลาบเนี่ยนะ
อ่า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
มุสูรักองค์บากกูมาเป็นบ่
เฮ้ยอันนี้ก็แกล้งพูดนะแกล้งพูดลาว
เลอ
ทำไมเหมือนจังวะ
เฮ้ยดังดังนี่แกล้งด้วยหรือเปล่าดัง
อ้าวใส่องค์บากกู
นี่ไง
นี่ไง
ของปลอมนี่ว่า
ทำไม
มันหายแต่หัวมันมีโตน้ำกูกลับซะก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้มันยกมาทั้งแผงเลย
มึงจะขึ้นองค์บากให้กูบ่
มึงพูดว่าอะไรนะ
มึงจะขึ้นองค์บากให้กูบ่
<laughs> จังไดจังไดกูก็บอกขึ้น
เฮ้ย
เออ
เสียเป็นคนจีน
ยังไงยังไงกูก็ไม่คืนเว้ย
ขึ้นองค์บากไม่กูเดี๋ยวนี้
กูไม่คืน
มูสูนี่
มึงมีดีอะไรวะฮะไอ้บุญทิ้ง
ฮึม ชาวบ้านเขาเดือดร้อน ฝนบ่ตก น้ำบ่ไหลไฟก็ไหม้
อ้าว
หมู่บ้านหนองประดูเพิ่นเดือดร้อนผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นห้องห่มห้องให้ มูสูรักองค์บากมา มูสูนี่เป็นคนจังไร
อืม
บ่มีศีลธรรม อีพ่ออีแม่ฝากฝัง ให้บักบุญทิ้งมาองค์บากกลับขึ้นยังบ้านยังเมือง ในที่สุดบุญทิ้งกับมาพ่อองค์บาก เสียน้ำองค์บากกลับยังบ้านยังเฮียนสาก่อนพี่น้องเอ้ย
พอจะมาถึงแล้ว
โอ้
เอายังไง
นี่กูเล่นองค์บากนะไม่ใช่ผาแดงนางไอ่
ขึ้นบ่ขึ้น
กูไม่คืน
บ่ขึ้นตาย
เฮ้ย
มึงสิต้องตาย
และแล้วการต่อสู้ในแบบฉบับของจาพนมก็ได้เริ่มขึ้น
ลูกน้องจัดการ
เออ
เฮ้ยฮ่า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  ยาฮ่าฮ่าฮ่าว้า ยา
โอ้
โอ้โห
สวยสวยสวย
ยเหมือนว่ะ
สวย
เฮ้ยเห็นไม่ทันว่ะ
อาจจะดูแล้วมันไวเกินไปเรามีมุมกล้องตัวที่สองแบบ slow motion
มองไม่ทันนะ
แล้ววันนี้ไอ้เฮียนี่ก็จะถึงกันไหมเนี่ย
สโลแล้วมูนวอล์ก ย่อย่
ฮ่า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 
อย่า ย่า
เฮ้ย
ย่า
เฮ้ย
ย่า
เฮ้ย
ทีบ เฮ้
เฮ้ย
ย
โอ้ยแต่ยังไม่เสียฟอร์ม
ไม่เสียฟอ
เฮ้ย
ยังไม่เสียโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้จะดังป๊อก
เฮ้ยไม่เห็นได้เรื่องเลยเสีย
ไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ยเลี้ยงเสียข้าวสารสุก
สุก
มึงต้องเจอนี่แมดด็อก
แม่ด็อกแม่ด็อกแม่ด็อก
แมดด็อก
แบดดอก
จัดการมัน
ดูการ footwork ซะก่อนนี่ นี่นี่นี่
ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะคุย
นี่ เฮ้ยดูขามันไหวเปล่าเนี่ยอ่ะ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 สาวบางโพนี่โก้จริงๆ
ว้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมาโซ่หรือมาเต้น
อ่ะ อ๋อเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
นี่
เฮ้ย
โอ้โห
เหมือนจริงเหมือนจริง
โอ้ย
เฮ้ยยังเห็นไม่ทัน
ย่างอีกเหรอ
ยังเห็นไม่ทัน
อีกหนึ่งมุมกล้องครับ
เออมองไม่ทัน
slow motion ใครปิดไฟ โอ้
ผิดด้าน
โอ
เอาใหม่เอาใหม่เร็วๆเข้า
้ มีดึงให้ด้วย
<laughs>
เย้
ไอ้
เออทำไมมันเตะท่าเดียวกันเลยวะ
สำนักเดียวกัน
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เห็นได้เรื่องเลยวะ
ไม่ได้เรื่องมาไม่แดกสักตัวหนึ่ง
เอาไงอ่ะ
เฮ้ยลุย
ได้เลยเสีย
เออเออเออองค์บากองค์บากเออ
มาเลยกูรอมานาน มานี่เลยมึงมานั่งเลย
ไอ้เหี้ย
มึงเป็นพระเขามาช่วยมึงจะไปต่อยอะไรกับมัน
แม่งจะกลายเป็นชีเปลือยอยู่แล้ว
หายเอ้ย
เอาไงเสีย
ไม่ได้เรื่องอย่างนี้ต้องเจอนักฆ่าจากพม่า
เฮ้ย
มองพาย
โอ้ย
เย้
นี่ย่า
ไม่กล้าไม่กล้า
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
นี่
อ๋อ
ย่า
เฮ้ยเมื่อไหร่จะต่อยกันวะ
ดูเชิงก่อน
ย่า fuck you
นี่
นี่ไง
ย่า
โอ้
นี่ไง กูว่าแล้ว
ตบซะแมงตายในปาก
ดูดิตบดังซิมเลย
แปะ
แปะ
ขอบคุณมาก
โทษครับ
เอาเอาเลย
เฮ้ย
ย่าฮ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 ่าเฮ้ย
เฮ้ย
ฮ่า
เฮ้ย
ย่า ฮ่า
เฮ้ย
ฮ่า เฮ้ยย่าไง โอ้โห
สุดยอดเลยทีเดียวครับแขกผู้มีเกียรตินี่คือจาพนมยีลำ
เหรอ
นี่เขาก็เป็นเอ่อสแตนอ่าสตันแมนของคุณอ่าพันนาฤทธิไกร
โอ
ไอ้ที่โดนผลักเมื่อกี้นี่เจ็บไหม
้
บางท่านบอกว่าดูในหนังนี่มันใช้มุมกล้องหรือเปล่า
เออ
เออ
โดนจริงๆหรือเปล่าโดนจริง
อ๋อเหรอ
อีกสักหนึ่งมุมกล้องช้าๆชัดๆว่าตีนโดนก้านคอจริงหรือเปล่า
โอ้โห เออ
เรามาดูภาพช้ากันกล้องมุมตัวที่สองนะครับ เฮ้ยเตะ
เอ้ย
ดูหน้า
เตะ
โอ้โหหน้าจริงจัง
เฮ้ย
กวาด
มาก
โอ้ย
กวาดลานเฮ้ยกวาดคืน ก้านคอหลบได้
ยา
ทีบ ลุกขึ้นมา
ลุกมือ
เอาไม่ขึ้นไม่ขึ้น อีกทีเว้ย
เฮ้ย
เออ
โอ้
โอ้สุดยอด
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นตรงคอทำไมคราวนี้แต้หูวะ
มองกันไม่ทันนะสิ
อ๋อเหรอ
อีกสักหนึ่งมุมกล้องครับ
ได้
เย
เอาเอาเอา
้
ผัว
อะไรอีกสักหนึ่งมุมกล้องไง
เฮ้ย พอแล้ว
ทำไมอ่ะ
เจ็บ
เอาไงเสีย
เอาไงเสีย
ไม่ได้เรื่องเฮ้ย
ครับ
เอางี้ดีกว่า
เอาไง
ถ้าเกิดใครเคยดูหนังเรื่องนี้จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่แหมสงสัยกันเหลือเกิน
เออ
กำลังสงสัยว่าเอ๊ะนี่มันใช้สลิงหรือเปล่า
เออ
ทำได้จริงหรือเปล่า
นั่นคือฉากที่พระเอกของเราครับเหยียบบ่าไปเรื่อยๆเหยียบ
ใช่
เออ
บ่าปุ๊บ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 หนีไปได้
เขาบอกไม่ใช่สลิง
อ่า
นะ
เราครับ
ไม่ใช่ตัวแสดงแทน
เราครับก็ทำได้เฮ้ยอยากดูปะล่ะ
จริงหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
อะ
มึงบ่ถามกูก่อนบ่
เอ้ยถึงทำได้อยู่แล้วล่ะเอามา
เอาเลยเสียไม่ต้องกลัวมาแล้
ลุยมันลุมเลยเฮ้ย
ว
เออ
เฮ้ย
เป็นไงทำได้ปะ ทำได้ครับเป็นไง
โหมึงเล่น
โอ้
เอาเพิ่มตัวอีกได้ไหม
ได้
ได้เหรอ
เยอะกว่านี้ก็ได้
เฮ้ยเพิ่มตัวหน่อย
มา
ตายไอ้จ้า
ยาก็มึงถูกละ
เยอะกว่านี้ก็ได้ เย้
อ้า
เป็นไง
เฮ้ย
ทำได้เป็นไง
เฮ้ยเยอะกว่านี้อีกได้ไหม
เยอะกว่านี้ก็ได้
ได้เหรอ
เออ
เอาอีกเอาอีก
เอาดิ เยอะกว่านี้ก็ได้
โคตรเก่งเลยว่ะ
เออ
อะไร
เอาเลี้ยงไอ้เปิ้ลมาอยู่นี่
ไหวเหรอ
เออเออ
เฮ้ย
เอาเอา เฮ้ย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 เดี๋ยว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  ไอ้ชิบหายมึงไปนั่งนู่นมานั่งอะไรของนี้
เล่นด้วยมันว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไหนเดี๋ยวไหนๆมันก็เล่นด้วยแล้ว
เออ
ขอกูต่อด้วย
เอา เอาละเว้ยตอนนี้เยอะกว่าเดิมอะ รอบนี้พิเศษกันหน่อยนะ เราได้เขาเหยียบปั๊บมาถึงคนสุดท้ายแล้วถีบไปคนนี้ครับเป็นคนที่โดนนะ เอ้ยเฮ้ย สุดยอดกันเลยทีเดียว
เออ
ภาพช้าไหม อ้าวไอ้หาเป็นไรขาเที่ยงขาเที่ยง ขาเที่ยงภาพช้าไหมภาพช้าไหม
โอ้แม่งโคตรเก่งเลย
เอาภาพช้าภาพช้า
ไปจำลูกมาเล่นนะเนี่ย
ภาพช้า
อ้าว
พี่เปิ้ลยืนเหมือนเดิมครับเมื่อกี้เจ๊เขามองไม่ทันนะ
เหรอ
เชิญนะเชิญยืนนั่นแหละครับพร้อมแล้วช้าๆนะครับ
โอ้ยหนักหนัก
โอ้ ย เฮ้
โอ้ยหนักหนัก
เฮ้อ้าวเจ้าหาย
อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง Like Comedy นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม โอ้โห ติดตามกันเป็นนานๆ ของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง Right Comedy ค่ะ กดสับตะไคร้กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ